สวัสดีค่ะ เจ เค โน นำเสนอบ้านมือสองสวยๆให้ทุกท่านได้จับจองกันเช่นเคยนะคะ แปลงนี้นะคะเป็นหมู่บ้านศุภาลัยธานีอยู่เขตของลำลูกกาคลองสี่ค่ะ บ้านสวยราคาถูกพร้อมอยู่เลยด้วยนะคะ สี่ห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งห้องโถงขนาดใหญ่ มาราคาเพียง สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะทุกท่าน มาพร้อมของแถมอีกมากมายเลยค่ะ ของใหม่มือหนึ่งทุกชิ้นนะคะ ผ้าม่านสั่งตัดใหม่ให้ทั้งหลัง ประตูใส่ผ้าโปร่งทุกจุด ปั๊มน้ำ แท้งน้ำขนาดใหญ่มากๆค่ะ มีโซฟา โต๊ะทานข้าว ฮูด เตาแก๊ส และถนนหน้าโครงการนะคะ กว้าง แปดถึงสิบ เมตรเลยค่ะ สิ่งแวดล้อมดีสุดๆค่ะทุกท่าน แปลงนี้ค่าส่วนกลางถูกด้วยนะคะ เพียงเดือนละ สามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ มีเซเว่นในหมู่บ้าน มีฟิตเนส สระว่ายน้ำ บริการต่อครั้งไม่ต้องเสียรายเดือนค่ะ อยู่ใกล้กับรถไฟฟ้าสายสีเขียวสถานีคูคต สองจุดห้า กิโลเมตร อยู่ใกล้บิ๊กซี อยู่ใกล้มอเตอร์เวย์บางปะอินชลบุรี ฟรีทุกค่าใช้จ่ายเลยนะคะ ราคานี้ บ้านสวยทำเลดีนะคะ เหมือนใหม่มากค่ะทุกท่าน หมู่บ้านศุภาลัยธานีลำลูกกาคลองสี่ สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท ราคาพิเศษ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือนัดชมตัวบ้าน ติดต่อได้ตามเบอร์โทรศัพท์ในคลิปนะคะ แอดไลน์ตามเบอร์โทรได้เลยค่ะทุกท่าน สามารถนัดชมกันได้ทุกวันค่ะ โดยการนัดหมายล่วงหน้านะคะ สำหรับวันนี้ เจ เค โน ขอนำเสนอข้อมูลเบื้องต้นไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ